ไหนกันจ้าเจ้าเจ้า
มาดูลือลือมาดูลือ
หรือมาดูลือค่ะ
แล้วพี่น้องครับตอนนี้ก็รอชมเนอร์นะครับในส่วนของขบวนที่กำลังจะเข้ามาในตอนนี้นะครับพี่น้อง
เป็นป้อนลงนานนะครับ
ของขบวนศิลาแรงจะเป็นขบวนฟ้อน จำได้อยู่แม่ อ่าฟ้อนเปิ้นจื่อว่าฟ้อนลองนานเนาะของแม่บ้านบ้านโพนน้ำนะเจ้า ศิลาแรงก็ขบวนก็จะยาวหน่อยเนาะหาข้อไปหน่อยหนึ่งเป็นหยังนะเจ้าเนาะ
จะขยับมาเลยเลยครับฟ้อนลองนานครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ จังหวัดน่านนะครับพี่น้องชาวไตลื้อได้สืบได้สานไว้นะครับเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวไตลื้อนะครับก็จะมีหีดมีห้อยนะครับมีเอกลักษณ์หลายๆอย่างนะครับก็ว่าจะเป็นการแต่งกายนะครับเรื่องของการ อยู่บ้านแปลงเฮิรนนะครับมีปีมีน้องอย่างหลายๆอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง พี่น้องหันอยู่ในตอนนี้ครับการฟ้อนลองนาน นะครับก็เขาจะหันในงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะงานบุญนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เอามาต้อนรับพี่น้องนะครับไตลื้อที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ครับ
หันก่อนนั้นแต่ก่อนน่ะตีเปาะตีกองเนี่ยเปิ้นจะเอาปอใจเนาะเดี๋ยวนี้แม่ยิ่งเขาก็ อ่าตีจางเหมือนกันนะเจ้าเนาะ
ค่อยๆไหลมาเนาะ <laughs> ในบรรยากาศของงานสืบสานวัฒนธรรมไตลื้อนะครับไตลื้อโลกนะครับถือว่าเป็นการร่วมพ้นในวันนี้นะครับของพี่น้องชาวไตลื้อชาติพันธุ์ไตลื้อนะครับเอาละพี่น้องครับเอามาเหอะกำลังใจกันและกันนะครับวันนี้ ขยับมาเรื่อยๆกันแล้วกันเนอะนะครับในส่วนของขบวนฟ้อนลำนานครับปีนี้ครับนะครับ เจอได้ว่าพี่น้องชาวไตลื้อนะครับในแต่ละพื้นที่ก็จะมีการฟ้อนเหมือนกันนะครับซึ่งก็สื่อถึงความอ่อนน้อมอ่อนช่วยของนะครับแม่ยาแม่ยิ่งเจ้าไตลื้อเนาะนะครับ
ครับ ทาทาแต่ละทาก็จะมีความหมายนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของหลักพระพุทธศาสนาต้วยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตประจำวันต้วยนะครับผม
อันนี้สิ่นตี อ่าสาวฟ้อนหนุ่มเป็นห้องสินลื้อเนี่ยสินลื้อ
สินลื้อครับ
สินลื้อของศิลาแรงของเฮานะเจ้า
ครับ
อันนี้ก็บานหัวน้ำนะจะเป็นบ่าวคนตอคนต่ำเนาะ โอ้ แม่เล่งโซภาเนาะอ่าแม่ แม่แม่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าเปิ้นก็ได้เข้าฟ้อนโดยเจ้าของล่านโคเมืองโปนเนอะ
อ๋อ
ตีชุดพิธีกรอ่ามียิ่งกับปัจจัยสองคนนี่ใส่อยู่อันนี้ก็แม่นเนาะแล้วก็ชุดเครื่องเงินจากอ่าเครื่องเงินไตลื้อบันดินตกนะเจ้าเนอะตีว่านำหือพิธีกรสวยและงามในวันนี้
ครับ แม่นครับ ครับ ครับก็ไปอุดหนุนกันได้ครับมีหลายร้านอบไปลุงกันเดี๋ยวร้านเมืองเงินนั่น <laughs> ตอนนี้ก็หลายร้านเนาะ
แม่คนบอกว่าถ้าซื้อในวันนี้ถ้าว่าพิธีกรแนะนำมาได้ลดนะเจ้าน้องคนบอก
ครับ ครับ ลดพิเศษเนาะ ทาบางวันเนาะทานี่เนาะทาบางวัน ครับ
ดูจังว่าเปิดยกง่ายนะครับจะมีความ
ครับ
ยิ้มหน่อยเด้
พร้อมกัน
อจังฟ้อนยิ้มนี่พี่น้องต่างประเทศทั้งนั้นเนี่ยนางขอเฮานี่นะยิ้มให้เปิ้นแน่
เดี๋ยวก็จะได้โฮจักมักคุ้นกันเนาะนะครับวันนี้ถือว่าเป็นมิตรภาพแท้ๆพี่น้องครับ
ครับ กำลังหันไปตำบลเนาะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดมาก็มีเจอนะจัดงานลื้อโลกนี่นะ
ครับผม
มาเปิ่นจัดจังหวัดน่านเฮาอำเภอโปเฮานี่โจกีที่สุดนะเป็นเจ้าภาพเนาะ
ครับ
มาละตัวเดยอืม การ วิถีชีวิตคนลื้อเฮาก็จะมีปั่นฝ่ายตำหูเนาะ
ครับ ครับ
ก็เป็นที่มาที่ไปของสิ่นของเสื้อของอุปกรณ์นะครับ เครื่องนุ่งห่มเนาะก็มาจากการปั่นการต้อนะครับตั้งแต่ปู น่าจะหันในว่าวิถีชีวิตของพี่น้องเจ้าไตลื้อ ทุกตีก็คงจะบ่ต่างกันนะครับเรื่องของการปั่นฝ่ายการต้อหูนะครับ
ถือว่าประยุกต์มา
ครับ
สมัยมาให แต่แต่เป็นห้องตำหู
ตำหูเนาะ
เนาะตำหู
ครับตำหูเขาหันบนรถหน่อยยังไงเขาจะหันชีวิตชีวิต
ปานฝ่ายตำหูอิงฝ่าย
ครับ
โอ้ขบวนยาวขนาดนักเนาะ
ขบวนยาวครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพของประวัติศาสตร์นะครับที่จะต้อง บันทึกไว้นะครับเรื่องของขบวนไตลื้อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยพี่น้องชาวไตลื้อที่ได้มารวม กิจกรรมในวันนี้นะครับถือว่าเราได้สร้างความภาคภูมิใจกับไตลื้อรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นความภูมิใจรวมกันนะครับเรามาจากที่เดียวกันครับสิบสองปันนาวันนี้ถือว่ามาปะกันในวันนี้ถือว่า เป็นวาสนาแท้ๆครับพี่น้องชาวไตลื้อนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวไตลื้อจากสามประเทศเนาะนะครับแล้วก็พี่น้องชาวไตลื้อทาง ภาคเหนือเฮาเนาะนะครับ
จังหวัดหกจังหวัดทางเหนือของเฮาต้ยนะเจ้าวันนี้ฟังปิดกันเด้อยาเฮามาพอการแสดงบนเวทีของพ่อแม่พี่น้องตั้งประเทศจีนประเทศเมียนมาแล้วก็ประเทศลาวเนาะเปิดเต็มแต่ละประเทศแต่ละจังหวัดเปิดเต็มการแสดงบนเวทีต้ยนะเจ้า
ครับผม
ตอนนี้นะครับผมก็ติดตาม ขบวนวิถีชีวิตนะครับหาบนี้นะครับบุ้งเนาะหาบ หาบของนะครับ ยังเป็นในขบวนของตำบลศิลาแรงอยู่นะ ตำบลแรกนะครับเรามีหลายตำบลเนาะขบวนสำหรับขบวนในวันนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดยังเป็นทางการ จากงานสืบสานวัฒนธรรมไตลื้ออำเภอโป้นะครับ
ตอนนี้นะครับในส่วนของขบวนตำบลศิลาแรงครับก็ของการฟ้อนลองนานนะครับและก็วิถีชีวิตของพี่น้องชาวไตลื้อนะครับการกินการอยู่จะมีวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไตลื้อนะครับอ่าเราจะมี อุปกรณ์ในการทำมาหากินเนาะนะครับของพี่
ครับ
มีมดแล้วมี
น้องชาวไตลื้อ นะครับมีซ่ามีบุ้งเนาะ
มี มีปุ้งมีไหเข่า
อ่า มีไหเข้าอ่า
แอบเข่า เนาะสะโหด
ครับซาโหด แต่ละโหดเลยเนาะ
มีหิงมีคอ
ครับผมแต่หิงข้อ
หญิงข้อ ครับ
นะครับมีพักใส่มานะครับก็ถือว่าพี่น้องเจ้าไตลื้อเนี่ยเพิ่นก็จะอยู่ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะกับข้าวกับปลาเครื่องปรุงเครื่องแกงก็เอาตามหมูห่อเฮิรนน่ะนะครับเพราะว่าจะเป็นจักไข่เป็นขาเป็นขิงใบมะกิ้วก็เอานะครับอาหารไตลื้อจมีเอกลักษณ์นะครับให้มากินก็ติดอกติดใจเราวันนี้ก็จะได้มาสัมผัสกับอาหารไตลื้อกันตัวนะครับ
ครับ
กันกาหาเข่าหาบุ้งนี่ หาบุ้งไปตำเนาะแต่ก่อนมันมีโรงสีตำ
วุ้งเนาะ อ่าครับ
เข้า
ตำเข่า
ครับ
ตำคุกก็กระดึงเนี่ย
หกหกพวกกระเดื่องมองก็พวกกระเดื่องเนาะ
อันนี้เคย
ตามไปตัว
เคยเล่นหมดเลยนะเนี่ย
ตำรวจนะครับเป็นเป็นห้องว่า
ตัวลากกันนะนะ
เคยเล่นหมดเลยสมัย
วิธีกรรมวิธีการ
เออ
เด็ก
ต่อกับการตำรวจเนาะ
ไอ้ไม้โถกเทกเออเดินกะลา
เป็นในบ้านบ้านซ้ายหมู่ที่เจ็ด
กาป้าเออกา
อ่าเดินกะลา
กาหมาก
ฝ่ายก็เป็นบ้าน
ภาษา
หมู่ที่สาม
ไทยลื้อ
ครับ
เนาะ
แล้วก็อันไอ้ที่ลากกาบหมากเหรอ
อยู่ก้น ก็มีที
กาหมาก
เป็นตำหูนะ
อ่ะอันนี้อะไรกังหันอะไรนะ
ปัดไฟ
สมัยเป็นละอ่อนได้เล่นหมดเนอะเมื่อ
อ่ะ
เนาะ
นี่นี่ไอ้ไอ้ตัวนี้คืออะไรเนี่ย
เป็นวิถีชีวิตของ คนตำบลศิลาแรงแต่แต่ เจ้า
สมัยเหลือมือเนี่ย
เดี๋ยวมีผาลบ
มีผาลบ มีผ้าห่มตาโกงนะเข้าผ้าห่มตาโกงนะที่แต่งลงนี่เนาะ
ครับประหงตาโกง
เป็นอ่าผ้าสบายลายจ้าง
ลายจ้างครับ
ลายจ้างลายมากมีหมดอ้าวคนต่ำนี่เป็นไผจ้า
หันหน้า
น้องสาวเจ้าแม่เซลปันป้ายด้วยมีป้ายเนาะ
เออ ครับขบวนนี้ขบวนยังครับพี่นาง
อ่านแล้ว
การละเล่นพื้นบ้านเนาะ
อ๋อการละเล่นพื้นบ้านนี่แต่ก่อนมันมี
เอพออ่ะ
ไปหมู่แปดกินลาบกระต่ายกินแล้วก็พลังลุกวิจองวิจงเนี่ยเพราะว่ากระต่ายหูบินหูเต้นเนาะ
นี่ก็ผ่านไปนะเจ้าเนาะเป็นขบวนของตำบลศิลาแรงนะเจ้า
ครับเข้าสู่หนึ่งแคมป์หนึ่งตำบลนะครับผมตำบลโปกับตำบลสถานนะครับไตลื้อพี่น้องไตลื้อตำบลโปกับตำบลสถานครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่น้องตำบล
ตำบลเรา
โปกับตำบลสถานครับ
สองตำบลเปิ้นจะรวมกันหนึ่งขบวนนะเจ้า
ครับ ครับประกอบด้วยห้าหมู่บ้านนะครับบ้านคอนบ้านหน้าป่านนะครับบ้านป่าล้านบ้านสันติสุขแล้วก็บ้านป้างพัฒนาหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นเกาะมาในชุดไตลื้อเป็นละอ่อนน้อยเนาะ ครับ
ขยับรูปขบวนเข้ามาแล้วครับในส่วนของตำบลโปนะครับตำบลสถานนะครับบ้านป่าล้านบ้านนาป่านนะครับสันติสุขบ้านปางหมู่เจ็ดบ้านขอนเนาะอ่าเน็ตเนาะวันนี้นะครับ
เหมาะเนาะเปิ้นเอาดุงเนี่ยเนาะเปิ้น
ครับ
อ่านะครับเอาดุงมาแปลงเนาะ
เอาดุงไป อันนี้อันนี้
ครับ
อ่า
แต่ก่อนเปิ้น
ครับ
บ้านเฮาบ่ดอกเอาศาสตร์กะลาแต่เดี๋ยวนี้เปิ้นแปลมาเป็น
อ่าแปลมา
เอาแป้งอย่างก่อแป้งอ่าเพดานหนองเฮื
ครับ ครับ สวัส ที่ประเมศต่างประเทศด้วยลูก
โดยเจ้าอืม
ครับ
แย้มแจ่มใส ชุดเป็นก็งามเนาะนะครับ
ครับ
ในส่วนของ พี่น้องนะครับตำบลโพสถานนะครับ
ครับ
ติดตามโดยในส่วนของพระบรมฉายาลักษณ์นะครับธงชาติศาสนานะครับ
วน
แล้วก็ในส่วนของ
ผู้นำนะเจ้า
ภูมิปัญญาต้นกล้า ไตลื้อนี่นะครับ คนในเลือนะครับจะมีการสืบสานภูมิปัญญาผ่านนะครับบรรพบุรุษนะครับตามพ่อแม่พี่น้องนะครับคนเฒ่าคนแก่เพิ่นจะส่งต่อภูมิปัญญาแก่กันและกันครับ
ครับ ครับ
พี่น้องครับด้านหน้านะครับตุ้งมหาใจครับ อาหารแล้วก็ตึงจุบอกยินใจเนาะนะครับวันนี้เอาโจกเอาใจมาครับพี่น้องเจ้าไตลื้อนะครับที่เดินทางมาลงงานในวันนี้กันด้วยครับ
ครับ
ตำบลสถานก็นำโดยแม่กำนันธารารัตน์เจ้าจิตอาลีเนาะอ่า
ตำบลโป้กับตำบลสถานครับ
เอาละครับนี่เป็นตุ้งนะพี่น้องครับตรงใจนะครับส่งกับพี่น้องอ่าแล้วก็มีตุ้งซุ่มเนาะ
ครับ
จุ่มเนี่ยประมาณตุ้งจุ่ม
ฮะ
จุ่มจุ่มตุ่มซุ่มจุ่มกัน
จุ่มตุ้งจุ่ม
เออ
จุ่มกันเปิ้นว่า
เอาเอามาจุ่ม
ครับตุ้ง
ตุ้งจุ่ม
กัน
จุ่ม
เขาว่าตุ้งส้มเปิ้นว่า
เอ
ครับ
ตุ้งจุ่ม
อเอาละ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องนะครับ
เอามาจุ่มมาห้อมกันอีเนาะเอามาแปลงอ่าตุ้ง
ครับ ขอประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องนะครับจะมีน้ำตามจุดบริการต่างๆนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ยิบกินได้เลยนะครับบริการฟรีนะครับอยู่ตามดูตามจุดต่างๆตามแห่งต่างๆนะครับผมก็
ความพร้อมเพรียงของขบวนดูแต่รองเท้าก็ยังพร้อมเพรียงกันเลย
กินได้เลยนะครับบริการฟรีเนาะ ยามเพิ่นจะมีการฟ้อนตำนานไตลื้อหน้านี่เนาะครับเนาะครับเนาะ ขยับมาหน้าหน่อยนึงก็ได้ครับ โอเค
ปลูกกิน
ครับ
นะครับอ่าเป็นวิธีแบบพอเพียงนะครับก็คืออันใดปลูกได้เปิดกระปลูกเป็นพริกเป็นมะเขือเป็น
ครับ ครับ ผักกับลาบ
ผักกับลาบอันนี้สำคัญเนอะเนาะผักกับลาบเดี๋ยวเปิดจะปลูกนักหน่อยนึง
ครับ ครับ
นะครับผักกาดผักจี้เนาะ
กว่าจะหารถ
ครับ
ที่จอดรถได้
เอ่อเปิดจะเอามาหมดวันนี้เนาะนะครับอ่านะครับนี่คือวิถีชีวิตของพี่น้องเจ้าไตลื้อ นะครับหันได้ว่าเขาได้ปึ้งโต๊ะเก่าแต้ๆนะครับอ่าภูมิอกภูมิใจนะครับ ปึงป้าตัวเก่านะครับวันนี้ในส่วนของวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไตลื้อนะครับกับพี่น้องได้หันกันนะครับจะไข่ใบขิงนะครับ
ครับ
อยู่หันหมดนะครับ
แจกเนาะวันนี้เอามาด้วยก็แจกด้วยเนาะ ครับ เศร้าบาท
มีมดเนาะพักเองแค่กันนั่นพักเองแค่
หมดซ่าเศร้าบาทเนาะ ครับ
เอออันนั้นก็ตกฝาเนาะ
ตกปลา
จอกเบ็ด
อ่า
จอกเบ็ด
เบ็ดเนาะเป็นยังไง
มีเค้กนะตำน้ำพริกเนาะอ่าตำ
มีตำส้มต้อย ส้ม
โซโกยโซโกยพี่น้องไตลื้อกินกันพี่น้องสิบสองปันนากินน่ะ
หยุดเผา
โซโกย
กับเป็ดไปดอยส้มกล้วยไป
นะโซโกยเนี่ย
นี่เป็นพี่น้องเป็นน้องเยาวชนเนาะนะครับลูกหลานพี่น้องชาวไตลื้อนะครับ
รีไซเคิลสร้างค่า มาขบวนตลกขบวนเก๊ก
โอ้คนถูกเผาโดนจับ
นะครับ
เออ
ด้วยกันมาในช่วงนี้ครับ
ครับเลยนะครับเพราะว่าระหว่างสถานนะ
ปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีด้วยครับ ครับผมในวันนี้นะครับ